สืบตำรวจนครบาล รวบตั้มโชเฟอร์อันธพาล ที่ก่อเหตุโชว์กร่าง ควงปืน ขู่คนใช้รถบนท้องถนน เป็นภัยสังคม สุดท้ายไม่รอด ถูกรวบคารถตุ๊กๆคันที่ใช้ก่อเหตุ แถมตรวจฉี่พบสีม่วง อ้างทำไปเพราะเมาสุราขาดสติ เหตุการณ์รายนี้ได้ถึงหูพลตำรวจโทธิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล แม่ทัพเมืองหลวง ทราบเรื่องไม่ปล่อยให้พฤติกรรมในลักษณะนี้ลอยนวลในสังคมเมืองกรุง ที่กระทบต่อความปลอดภัยของผู้ใช้รถใช้ถนน และยังกระทบต่อภาพลักษณ์สำคัญของเมืองไทย และนโยบายการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศไทย ที่ปรากฏภาพคนขับรถตุ๊กๆ เป็นซอฟต์พาวเวอร์และหน้าตาของเมืองไทย จึงสั่งการให้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้การจ๋อส่งทีมสารวัตรแจ๊ะพร้อมทีมงานสืบสวนนครบาล ลงพื้นที่สืบสวนหาข่าว และติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยด่วน ก่อนที่จะสร้างความเดือดร้อนและความหวาดกลัวเป็นวงกว้างออกไป เหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยขึ้นเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาเมื่อพลตำรวจโทธิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพสินธุ์ภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล พันตำรวจโทเอกสิทธิ์วรกิจทิถากร รองผู้กำกับหนึ่งกองบังคับการสืบสวน พันตำรวจตรีพันพีรสิทธิ์จุลพิภพ สารวัตรกองกำกับสามกองบังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล ร้อยตำรวจเอกศิวัฒน์ยังอุ่น รองสารวัตรกองกำกับการสี่ร้อยตำรวจเอกวรพัฒน์แสงเทียนประภัย รองสารวัตรสืบสวนสองปฏิบัติงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดสำนักงานตำรวจ ร้อยตำรวจเอกหญิง นิชยาการ เปสลาพันธ์รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการ ร้อยตำรวจโทเลิศวริศเลิศวรปรีชา รองสารวัตรปฏิบัติงานศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิอ้นชูฤทธิ์รองสารวัตรสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลดินแดง ร้อยตำรวจโทอนันตชัยสัตพงศ์รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการสองเจ้าหน้าที่กองบังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลและพันตำรวจเอกอุรัมพรขุนเดชสำริดผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันร่วมกันเข้าจับกุมตัวนายประพรหรือตั้มอายุสามสิบเอ็ดปีที่มีภูมิลำเนาอยู่ที่อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ในข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความหวาดกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็นพร้อมทั้งได้ดำเนินคดีอาญาเพิ่มเติมในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งโดยผิดกฎหมาย ที่บริเวณ ถนนใต้ทางด่วนถนนกำแพงเพชรเจ็ดแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงกรุงเทพมหานคร จากการตรวจสอบประวัติพบว่าต้องโทษเคยถูกดำเนินคดีในข้อหาขับขี่รถยนต์ขณะมึนเมาสุราในพื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ด เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สืบเนื่องมาจากเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ได้มีผู้เสียหายอยู่ในอาการหวาดผวาเข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรมักกะสันด้วยอาการตื่นตระหนกตกใจขณะ ที่ผู้เสียหายกำลังจะขับรถไปทำงานเป็นปกติใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร มีรถตุ๊กตุ๊กคู่กรณีขับอยู่ข้างหน้าจู่ๆเคราะห์ร้ายเจอรถตุ๊กตุ๊กมหาภัยชูปืนขึ้นมาขู่ให้ผู้เสียหายขับรถปาดหน้ารถผู้เสียหายยกกระบอกปืนชี้มายังรถของผู้หญิงสาวผู้เสียหายกับเพื่อนสาวที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันเมื่อตั้งสติได้จึงได้รีบขับรถออกจากจุดเกิดเหตุดังกล่าวและรวบรวมความกล้าเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันเพื่อติดตามและดำเนินคดีกับผู้ขับขี่รถตุ๊กๆภัยสังคมรายนี้ โดยทีมงานสืบสวนนครบาลได้ข้อมูลสำคัญว่าคนร้ายมักจะขับรถตุ๊กๆอยู่ที่ย่านสุขุมวิททองหล่อสาทรชิดลมเพลินจิตซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจสำคัญใจกลางเมืองหลวงในช่วงเย็นอีกทั้งยังพบว่าคนร้ายรายนี้มักจะออกตระเวนขับรถรับส่งให้บริการกับนักท่องเที่ยวในยามราตรีตลอดเส้นถนนสุขุมวิทอาทิซอยนานา สุขุมวิททองหล่อที่เป็นแลนด์มาร์คสถานที่สำคัญซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวจึงได้รายงานให้กับผู้การจ๋อทราบและรีบสั่งการให้ทีมสืบสวนจัดชุดล่าตัวคนร้ายรายนี้มาให้ได้อีกนานวันก็อาจจะสร้างความเดือดร้อนและความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและนักท่องเที่ยว ทีมงานสืบสวนจึงได้จัดชุดไล่ล่าทั้งกลางวันและกลางคืนสืบสวนติดตามหาข่าวจนทราบว่าคนร้ายรายนี้ขับรถตุ๊กๆตระเวนรับผู้โดยสารย่านสุขุมวิทโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวยังสถานที่ต่างๆตลอดเส้นทางถนนสุขุมวิทชิดลมอโศกนานาเพลินจิตทองหล่อเอกมัยและมักจะพักอาศัยไม่เป็นหลักเป็นแหล่งจึงไม่ง่ายต่อการติดตามและสะกดตามรอยอย่างต่อเนื่องประมาณเจ็ดวัน จากการตรวจสอบพบว่านายประพรอยู่ในลักษณะบุคคลคล้ายคนมึนเมาจากการสอบถามนายประพรให้การรับว่าตนเองคือบุคคลในภาพที่ได้ก่อเหตุดังกล่าวเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาจริงแต่อาวุธปืนที่ใช้นั้นไม่ใช่อาวุธปืนจริงแต่เป็นอาวุธปืนปลอมที่ตนเองประดิษฐ์และทำจากไม้และพลาสติกซึ่งทำให้บุคคลทั่วไปเห็นและเข้าใจว่าเป็นอาวุธปืนจริงโดยได้ทำและมีไว้เพื่อข่มขู่และป้องกันตัวจากวัยรุ่นในช่วงเวลาที่ตนขับขี่รถในกลางคืนโดยสาเหตุที่ทำไปนั้นเนื่องจากขณะเกิดเหตุตนอยู่ในสภาวะมึนเมาแอลกอฮอล์และมีปัญหาความเครียดส่วนตัวอันเนื่องมาจากตนได้เช่ารถตุ๊กๆเข้ามาจากสหกรณ์แห่งหนึ่งแต่ช่วงหลังๆมานี่รายได้ไม่เพียงพอที่จะจ่ายค่าเช่าจนกระทั่งมาช่วงเวลาเกิดเหตุตนได้ขับรถตุ๊กๆมาเจอรถผู้เสียหายจึงเกิดความเครียดและไม่พอใจจึงได้ใช้อาวุธปืนปลอมที่ก่อเหตุในครั้งนั้นหลังก่อเหตุแล้วตนได้โยนอาวุธปืนปลอมดังกล่าวทิ้งไปเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้นำตัวผู้ต้องหามายังสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันเพื่อสอบปากคำเกี่ยวกับเหตุการณ์ในคดีและยังพบว่าผู้ก่อเหตุเพิ่งเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งมาจำนวนสองเม็ดจึงได้ทำการตรวจพิสูจน์และยืนยันว่าพบสารเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งเมทแอมเฟตามีนหรือยาบ้าในร่างกายจริงหรือไม่โดยยอมรับว่าเพิ่งจะเสพยาบ้ามาจำนวนสองเม็ดเมื่อสองวันที่ผ่านมาจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ควบคุมตัวนายประพรส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันเพื่อดำเนินคดีในข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือความตกใจโดยการขู่เข็ญพร้อมทั้งได้ดำเนินคดีอาญาเพิ่มเติมในข้อหาเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งอีกกระทงหนึ่งด้วยนำส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนอกจากนี้แล้วนายตั้มยังได้กล่าวขอโทษไปยังผู้เสียหายว่าตนไม่ได้ตั้งใจจะก่อเหตุแบบนั้นแต่ที่ทำลงไปนั้นเป็นเพราะว่าตนเครียดหาเงินไม่ค่อยได้หากมีโอกาสก็จะขอกลับตัวกลับใจบำบัดเสร็จแล้วก็จะออกมาหาอาชีพสุจริตธรรมเลี้ยงตนเองและเลี้ยงครอบครัวต่อไป ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนตำรวจนครบาลได้กล่าวว่า คดีนี้ถือว่าผู้ก่อเหตุเป็นภัยสังคมอย่างแรงเพราะตัวเองขับรถโดยสารรับส่งนักท่องเที่ยวเป็นประจำยิ่งเป็นรถตุ๊กๆก็จัดว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยการที่ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมขับรถหวาดเสียวแบบนี้ประกอบกับการใช้อาวุธปืนมาข่มขู่ผู้ที่สัญจรอยู่บนท้องถนนอีกซ้ำยังเสพยาเสพติดอีกด้วย เป็นการกระทำที่ทำลายภาพลักษณ์ของประเทศไทยอย่างมากจึงอยากจะประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชนทั่วไปที่ขับรถสัญจรบนท้องถนนว่าหากพบพฤติการของผู้ขับขี่รถสาธารณะไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กๆหรือรถประเภทอื่นๆก่อเหตุในลักษณะเช่นนี้อีกก็สามารถแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่หรือสืบสวนนครบาลได้ในทันที News24 หรือราชทิพย์ศรีรายงาน